น้องเพลงต้องเดินกลับบ้านคนเดียวทุกวันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ป่านไหนพี่ๆจะมารับกันเนี่ย ทุกทีพี่ๆไม่มารับช้าขนาดนี้นี่นา แล้ววันนี้มารับช้ามากเลย คุณครูเขาก็กลับมากันหมดแล้วคุณครูดีนะที่คุณครูยังไม่กลับนี่ก็เที่ยงแล้วอะ เราเลิกตอนเที่ยงเพราะวันนี้เป็นวันสอบวันเดียวของวันสุดท้าย พอเรากลับบ้านไปก็ได้เล่นกับเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆเขาก็แบบ อยู่บ้านกันหมด เพื่อนๆเขาก็สอบกันหมดแล้วเฮ้ยนั่งรอก่อนดีกว่า เฮ้ยพี่ๆมากันช้าจังเลย ทุกทีไม่ได้มาช้าขนาดนี้นี่นา เฮ้ย นี่ป๊อปว่าไงล่ะ มินเนี่ยนทำไมแกถึงไม่ไปรับน้องสาวแกล่ะ น้อง โอ๊ยน้องสาวฉันเหรอ เดี๋ยวก็เดินกลับมาเองล่ะ แกมันไกลมากเลยนะแต่ว่าเอารถไปรับเถอะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก น้องสาวฉันเดินได้ ฉันเดินได้ ไม่ใช่ว่าน้องสาวฉันไม่มีขานะแก เดินได้ น้องสาวฉันเดินได้ ถ้างั้นก็โอเค แกจะดีใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดินกลับบ้านกัน ฉันก็เดินกลับบ้านกลับเดินมาหาบ้านแกก็ตั้งนานนั่นแหละเฮ้ยกว่าจะถึงบ้านสักทีช้ากว่าจะถึงบ้าน แกนี่มันก็นานเหมือนกันนะเนี่ย บ้านฉันก็อยู่หลังบ้านแกเนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้ยอากาศน่าหลอนมากๆเลยอ่ะกลัว คุณครูยังไม่กลับเลยอ่ะนู่นไง คุณครูอยู่นั่นทำยังไงดีเนี่ยทำไมพี่ๆถึงไม่มารับฉันเนี่ย อ้าวใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะพี่ทำไมพี่ถึงไม่มารับหนูล่ะคะเนี่ยอ๋อพอดีพี่ติดธุระนะจ้า บ๊ายบายค่ะค่ะบ๊ายบาย อ้าวแกทำไมแกถึงโกหกน้องว่าติดธุระล่ะก็ฉันขี้เกียจไปรับนี่นาแกเนี่ยเป็นพี่ภาษาอะไรของแกเนี่ยแกก็อย่ามาว่าฉันสิ ก็น้องสาวฉันเคยบอกว่าอยากจะเดินกลับบ้านเองแต่พอมาเมื่อวานบอกว่าไม่อยากเดินกลับบ้านเองแล้ว มันก็ถูกจากน้องมันก็ถูกนะ คำจากน้องสาวแกพูดอะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้องสาวมันก็จะมาแกนี่มันก็ ค่ำมาก นี่มันก็เย็นๆค่ำๆแล้วนะเนี่ยน้องแกคงเดินมาไม่ได้หรอก โอ้ยเดินมาได้ เมื่อกี้โทรหาพี่แล้วอะพี่ก็บอกว่าให้เดินมาเอง ก็ได้อะเฮ้ยต้องเดินกลับบ้านเองแล้วเหรอเนี่ย เมื่อวานฉันบอกแล้วเมื่อวานซื้อฉันบอกแล้วว่าอยากเดิน มาโรงเรียนแล้วก็เดินกลับบ้านเองอะ ฉันก็ไม่น่าบอกไปเลย แต่ว่าบอกแล้วพี่ๆก็ฟังนะ แต่ว่า เมื่อวานฉันก็บอกแล้วว่าไม่อยากเดินกลับบ้านเองแล้ว สงสัยพี่สาวฉันคงไม่ได้ยินอย่างที่ฉันพูดหรอก โอ้ย น่าหลอนน่ากลัวมาก เฮ้ย 40 นาทีผ่านไป เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เฮ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะ ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้อะเนี่ย เฮ้ย เข็ดขาไปหมดแล้วเนี่ย คืนนี้คงนอนไม่หลับแน่นอนเลย เพราะว่าเข็ดขากันไปหมด เพราะว่าเข็ดขาหมดแล้วเนี่ย คืนนี้ฉันคงนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ถึงบ้านสักที พี่ๆคะ พี่ๆ พี่ๆ พี่ๆบอกว่าพี่ๆติดธุระนี่นา แล้วพี่ๆบอกว่ากลับมา 2 ทุ่ม ก็ไม่เห็นพี่ๆจะกลับมา 2 ทุ่มเลย พี่ป๊อปคะ อ๋อ พี่ป๊อปแกไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ่ะ อ้าว แล้วพี่หมู แล้วพี่ แล้วพี่มิ้นเนี่ยจะมีอะไรจะเล่าให้หนูล่ะคะ ก็พี่ของแกอะโกหก ก็พี่ของหนูอะโกหกหนูว่าไปธุระ จริงๆ แล้วอะก็ไม่อยากไปรับหนูหรอก นี่พี่ป๊อป หนูงอนแล้วแหละ ถ้าแม่กับพ่อกลับมานะ